สวัสดีครับเพื่อนๆ ดูพระกับบุญสามวาวันนี้นะครับ พาท่านมาชม พระเนื้อโลหะของหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับ ก็วันนี้เป็นพระกริ่งนะครับ หลวงพ่อทูลเนี่ยท่านก็ได้สร้างพระเนี่ยหลายอย่างด้วยกันนะครับ พระกริ่งเนี่ยท่านก็สร้างตั้งแต่ปี24กว่านะครับ เป็นพระกริ่งรุ่นแรกเนี่ยก็จะถือ ทรงอุ้มบาทเหมือนกันนะครับ นั่งอุ้มบาท เขาเรียกว่าพิมพ์หน้ายักษ์นะครับ น่าจะดุดุหน่อยนะครับ แล้ว รุ่นต่อมาเนี่ยเป็นรุ่น2นะครับ ก็ได้เจ้าคุณศรีสนเนี่ยมาเป็นเจ้าพิธีให้นะครับ เป็นกิ่งอุ้มบาทอีกเหมือนกันนะครับ เนื้อทองผสม แล้วก็ มาถึงรุ่น3นะครับ ก็คือรุ่นนี้นะครับ รุ่นสีเงินเนี่ยนะครับ ก็แต่ว่าเป็นเนื้อชิน นะครับ ชิน ก็คือชินตะกั่ว ผสมเงินนะครับ แล้วก็ผสม ชินกุของวัดกุวัดราชบุรณะ กุวัดพระศรีมหาธาตุ สุพรรณบุรีนะครับ แล้วก็ยังผสมชนวน กรุ ที่เป็นพระกรุเนื้อชินอีกหลายวัดนะครับ จากสุโขทัยก็มี จากกำแพงเพชรก็มีนะครับ ก็ถือว่าหลวงพ่อทูลเนี่ยท่านก็ สร้างพระเนื้อชินด้วยนะครับ ท่านเนื่องจากสมัยก่อนเนี่ยมี ชินกรุมีพระกรุเนื้อชินเนี่ยชำรุดอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ท่านก็เลยนำมาผสมในพระเนื้อชินของท่านนะครับ แล้วก็ แผ่นอะไรอัดต่างๆ แต่ว่าพระกิ่งรุ่น3เนี่ย สร้างปี04นะครับ องค์นี้ผมเช่ามาจากวัดเหมือนกันนะครับ ดูกล่องได้เลย อันนี้มีกล่อง พระกิ่งรุ่น3สร้างปี04นะครับ เนี่ยวัดโพนิมิตร กล่องนี้น่าจะมาทำทีหลังนะครับ แต่ว่าก็ เช่ามาเมื่อปี30กว่าเนี่ยก็เป็นกิ่งของเป็นกล่องของ ร้านกอพลาสติกเนี่ย ซึ่งก็เนี่ยตัว เลขโทรศัพท์เนี่ยยังเป็นแบบเก่าอยู่เลยนะครับ ไม่มี02 แล้วก็ สร้างนะครับ รุ่นนี้ก็มีการปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์มากมายนะครับ โดยและยังมีการผสมแผ่นทองลงอักขระยันต์ของเกจิที่มาร่วมปลุกเสกด้วย เช่น หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเส่ง หลวงพ่อเต๋ หลวงพ่อสิม เอ๊ะ ไม่ใช่นะฮะ หลวงพ่อถิน วัดป่าเลไลนะครับ ราคาก็อยู่ในหลักพันเศษๆนะครับ แต่พอมารุ่น4เนี่ย การสร้างทรง 1 2 3เนี่ยจะเป็นทรงของกิ่งอุ้มบาทเป็นส่วนใหญ่นะครับ เป็นทรงของกิ่งอุ้มบาท เพราะท่านก็คงมีเคล็ดว่า พระอุ้มบาทเนี่ย เป็นพระที่ไม่อดนะครับเป็นพระไม่อดไม่จน เป็นพระที่เน้นทางเมตตา ค้าขาย แล้วก็มีกิน นะครับมีกิน มีกินมีใช้ตลอดไปก็คือพระปางอุ้มบาทนะครับท่านก็เลยสร้างพระปางอุ้มบาทเนี่ยเป็นเคล็ดของท่านเนี่ย มา3รุ่นแล้วนะครับพอมารุ่นที่4เนี่ยสร้างปี18นะครับก็คือองค์ทางขวามือเนี่ยสีดำเนี่ยนะเนื้อกลับดำ เนื้อออกนวะกับดำนะครับฝีมือของนายช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ รุ่นนี้สร้างแบบมาตรฐานก็คือสร้างเป็นกริ่ง ค่อนข้างใหญ่กว่าเดิมนะครับ อ๋อเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ชมเลยนะเดี๋ยว ชมอันนี้ก่อนอันนี้สร้างเป็นกิ่งอุ้มบาทอันนี้ก็เคยนำให้ชมครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็เป็นเนื้อนวะชั้นครูเลยนะครับ เรียกว่าผสมสูตรเนี่ย แบบเนื้อนวะชั้นครูกับดำนะครับ แล้วก็แกะ พิมพ์โดยนายช่างเกษมมงคลเจริญนะครับ แล้วก็ใช้ชนวนพระกริ่งทั้ง3รุ่นของวัด แล้วก็ยังมีชนวน โลหะ ชนวนเก่าๆด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ การสร้างพระชุดนี้ก็ยังได้หลวงปู่โต๊ะนะครับมาปลุกเสกด้วยนะครับ บางท่านเนี่ยไม่มีกริ่งหลวงปู่โต๊ะเนี่ยก็ใช้กริ่งรุ่นนี้แทนได้เลยนะครับเพราะว่ามีพุทธลักษณะที่เป็นพระกริ่งทรง ที่สากลที่เขาใช้ที่เขานิยมกันนะครับ และมีขนาดใหญ่พอสมควร ที่ก้นก็จะมี การตะไบนะครับเห็นไหมรอยตะไบก็ยังดำเลยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าพระเนื้อไม่ดำเนี่ยรอยตะไบก็จะเห็นเนื้อในนะครับอันนี้เนื้อในเนี่ยก็ดำไปด้วยนะครับ เนื้อในก็ดำนะครับ เขาบอกว่า พระกริ่งชุดนี้ได้พระอาจารย์ไสว นะครับ มาช่วยผสมมวลสารให้ แล้วก็มีโค้ดเนี่ยนะครับโค้ดก็คือโค้ดที่อุด รูกริ่งเนี่ยนะครับ จะเป็นโค้ดใบโพ ซึ่งมีรัศมีแบบนี้นะครับเนี่ยจำโค้ดแม่นๆนะ ก็แล้วก็จำพุทธลักษณะของพระจำเนื้อพระ จำโค้ดแม่นๆต้องมีรัศมี ตรงใบโพด้านซ้ายเนี่ยนะครับ ตัวมิก็ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็พุทธลักษณะของปลอมทำไม่ได้แล้วครับอย่างนี้เนื้อขนาดนี้ ผิวขนาดนี้นะครับแล้วก็มีในเม็ดเดือดนะครับเม็ดเดือดเนี่ยก็คือ เนื้อที่เกินเป็นตุ่มๆเวลาการเทพิมพ์เนี่ย เขาเนื้อเนี่ยร้อนจัดก็อาจจะมีการ ทำให้หุ่นเทียนเนี่ยก็จะเป็น ขี้ผึ้งนะครับแล้วก็หุ้มด้วย ดินเบ้า ดินเบ้ารุ่นนี้น่าจะเป็นดินเบ้าแบบดินฝรั่งนะครับเป็นดินขาว ถึงการหล่อถึงละเอียดคมนะครับแต่ว่าอย่างไรเม็ดเดือดก็อาจจะเดือด ทะลุดินเบ้าได้นะครับก็ทำให้เกิดตุ่มต่างๆขึ้นนะครับ อันนี้ก็แต่ก่อนนี้ก็ ความนิยมสูงมากนะครับ ถึงหลัก 2,000 ขึ้นนะครับ แต่ปัจจุบันก็อาจจะ ลดน้อยลง นะครับ แต่อย่างไรก็ตามของดีเนี่ยก็ยังเป็นของดีอยู่ร่ำไปนะครับอันนี้ก็ถือเป็นกริ่งที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกได้ด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวขอ มาชม กริ่งรุ่น3ก่อนนะครับกริ่งรุ่น3ยังไม่ได้ให้ชม กิ่งรุ่น3เนี่ยเป็นกิ่งปั๊มนะครับ เป็นกิ่งปั๊มแล้วจะเห็นรอยละเอียดยิบเลยนะครับเนี่ยมีรอย กระแทกปั๊มนะครับด้านข้างก็จะเป็นเห็นไหมมี เส้นสาย นี่นะครับมีขอบตัดนะครับขอบตัดก็เหมือนกับเหรียญนะครับเป็นพระปั๊ม แล้วก็จะมีเส้นเห็นไหมเส้น จากการกระแทกกดกระแทกเนี่ยมีอันนี้เป็นเส้นมี6ขีดอยู่ด้านข้างแก้ม ของพระพุทธรูปเนี่ยนะครับ ด้าน ซ้ายขององค์พระเนี่ย หรือด้านขวาของเรานะครับ เนี่ยมีขีดชัดๆอย่างนี้เลยแล้วก็เป็นต้องเป็นพระกิ่งปั๊มนะครับมีรอยตัด ก็มีเห็นไหมรอยตัด มีเส้นรอยตัด พระผงก็เหมือนกันนะครับถ้ามีการปั๊มด้วยเครื่องเนี่ยก็จะมีรอย ซี่ๆอย่างเงี้ยนะครับจะเล็กบ้างใหญ่บ้างแล้วแต่ พระแต่ละองค์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพระเนื้อโลหะก็จะมีความคมชัด เนี่ยแล้วในซอกแขนเนี่ยเห็นไหมมีเสี้ยนมีเส้น พระสีเงินเนี่ยจะสะท้อนแสงหน่อย โฟกัสจะจับยากนะเนี่ยมีรอยเส้นอยู่ข้างใน ปางอุ้มบาทนะครับมือก็จะมีเส้นๆอยู่ แล้วก็มีดอกบัวนะครับ อยู่ที่ฐานพระ อันนี้เป็นอัตลักษณ์ของพระกริ่ง ของวัดโพนิมิตรนะครับซึ่งเป็นทรงที่ เนี่ยเป็นทรงแบบนี้มาตลอดนะครับ3รุ่นด้วยกัน จะมีรอยตัดอย่างเงี้ยนะครับทั้งองค์นะ ข้างหูเนี่ย จับโฟกัสยากมากเลยนะครับนะพระเนื้อสะท้อนแสงเนี่ย ไม่เหมือนเนื้อดำ นี่นะครับจะมีเนี่ยรอยเส้นๆอย่างนี้นะครับ สังกติก็ต้องคมชัดพระเนี่ยแล้วมีใบโพอยู่ข้างหลังนะครับ ด้านหน้าน่าจะเป็นดอกบัว ด้านหลังน่าจะเป็นใบโพแล้วก็เหมือนจะโค้ดนะครับคล้ายๆโค้ด อยู่ด้านหลัง นะครับ เนี่ยจะมี ใบโพอยู่ด้านหลังนะครับ การปั๊มก็ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ ถ้าเบลอๆเนี่ยก็ ไม่แล้วก็ที่ใบหูนี่ก็เห็นไหมมีรอย เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่พระ รูปเหมือนปั๊มหรือกิ่งปั๊มเนี่ยที่หูก็จะเป็นอย่างนี้นะครับลักษณะแบนๆแล้วก็มีเส้นเสี้ยนอยู่ข้างในหู นะครับแล้วเม็ดพระศกก็ต้องชัดๆนะครับ ดูไม่ยากนะครับถ้าเห็นรูปนี้แล้วก็ แยกแยะได้แล้วนะครับว่าเก๊แท้เป็นอย่างไรแล้วก็มีการอุดรูกริ่งด้วย ใบหน้าก็สวยงามคมชัดนะครับ เนี่ยมีการอุดกริ่งด้วยเนื้อโลหะ ชนิดอย่างเดียวกันนะครับก็คือชิน น่าจะเป็นออกชินเงินนะครับเนี่ยชินเงิน ชินที่ ผสมเงินนะครับเนื้อเหมือนกับชินของ พระกุวัดราชบุรณะของอยุธยานะครับ วันนี้บูนสามวาก็นำพระกริ่ง2รุ่นนะครับซึ่ง ของหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรเนี่ย แล้วก็หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกให้ด้วยนะครับแล้วก็หลวงพ่อคณาจารย์ สายฝั่งธนนะครับมากมาย แล้วก็สายสุพรรณด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นพระกริ่งดีเกจิดัง มาร่วมปลุกเสกแล้วก็มวลสารเนี่ยสุดยอดนะครับ โดยหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรเนี่ยท่าน สร้างพระทีไรก็สร้างด้วยความพิถีพิถันนะครับดีนอกดีใน แล้วก็ยังเป็นกุศลในการที่จะนำปัจจัยไปบูรณะวัดด้วยนะครับ วันนี้บูนสามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับวันหน้าจะนำพระดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกต่อไปนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ